กิติศักดิ์เอี่ยมมีนภัสกรผสมการครับจาก บี เอ็น ที Racing Profender Gazzy สี่คูณสี่ Ravenol เจ แอล Off-Road ครับคุณผู้ชมครับเอาละครับดันต่อไปครับมาอยู่ตรงนี้ครับใน เอส เอส ที่ เก้า ครับคุณผู้ชมครับกับทีม บี เอ็น ที Racing Profender Gazzy สี่คูณสี่ Ravenol เจ แอล Off-Road ครับ driver ได้แก่กิติศักดิ์เอี่ยมมีและก็นภัสกรผสมการครับนี่ครับพอเข้าไปข้างในแล้วเห็นไหมครับลายที่สวยนะครับลายสวยต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่างเป็นทางการนะครับ
ของเรานะครับมาแข่งขันนะครับในรายการ สิบ เซียนประจันบานนะครับในรุ่น Hilux Revo นะครับของเราก็ทีม บี เอ็น ที Racing นะครับผม ครับสวัสดีครับพี่ครับผมนะครับเป็น driver นะครับชื่อกีติศักดิ์เอี่ยมมีครับผม ประสบการณ์ปีนี้เป็นปีแรกของ บี เอ็น ที Racing นะครับหรือตัวผมเองนะครับเป็นการแข่งขันสำหรับปีแรกเลยในรายการสิบเซียนนะครับ ก็จะมีเรื่องคลัตช์นะครับของ บี อาร์ ซี นะครับแล้วก็ยางของ อาริโว นะครับแล้วก็น้ำมันเครื่องผลิตภัณฑ์ของ Ravenol แล้วก็ผลิตภัณฑ์ชุดเบรกนะครับของกูไกนะครับทั้งจานแล้วก็ผ้าเบรกนะครับผมแล้วก็โช้คอัพของ Profender ครับ อัปเดตแล้วมาก็มีเรื่องเทอร์โบนะครับแล้วก็จูนเก็บเครื่องนิดหน่อยครับผม
ผู้ใหญ่มัฟครับกิติศักดิ์เอี่ยมมี driver กับ co-driver ของเขาครับ โอ้โหผู้ใหญ่มัฟ กับณภัสกรผสมการครับโอ้ เพื่อนบอกมาแล้ว ทิ้งไว้แค่ฝุ่นให้ดูฮะโอ้โห ตอนนี้ครับยิ่งหลังๆเนี่ย ต้องบอกครับนักแข่งแรกๆเลยได้เปรียบโอ้โหผู้ใหญ่มาเปิดกระจกเปิดที่ปัดน้ำฝนปัดแล้ว เปิดที่ปัดน้ำฝนปัดแล้วนะครับตอนนี้ ต้องใช้โดรนแล้วครับโอ้โหจังหวะนี้ อืม มองไม่เห็นจริงๆครับคุณผู้ชมครับมองไม่เห็นครับติดอะไรอยู่ มองไม่เอาคือเคขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วโอ้โห ผมว่ามีใครหลายคนเนี่ยพยายามอุดจมูกอยู่ดูอยู่ที่บ้านเชื่อผมดิ สะบัดออกมาครับเห็นไหมฮะโอ้โหทำได้ดีครับผู้ใหญ่มัฟ ผู้ใหญ่มัฟทำได้ดีครับจังหวะนี้ดันรถขึ้นมาครับอ่ะมาดูเวลาของเขาดีกว่าครับณภัสกรต้องกดเวลาครับ มาแล้วครับโอ้โหตากล้องเราใจสู้จริงณภัสกรวิ่งฝ่าฝุ่นออกมาสไลด์แฟลตเท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวขอช้าๆนิดนึงครับเดี๋ยวขอดูเวลานิดนึงครับให้ฝุ่นหายนิดนึง สองสามสามสี่สองครับ สองสามสามสี่สองครับ
ชอบอะไรในสิบเซียนแล้วทำไมถึงมาแข่ง
ดูลายยังครับ
ชอบอะไรในสิบเซียนเหรอครับ
ดูลายครบยังครับ
ชอบความมันครับ แล้วก็ความสนุกสนานได้เจอพี่ๆเพื่อนๆ
ดูลายครบยังครับลายมือถืออ่ะ ไม่ใช่ลายพุงแหม
แล้วก็นักแข่งหลายๆคน
ลูกพี่บอลผมเปิดพุงโชว์
นะครับ ก็ฝากเชียร์นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในรายการ
พี่น้องชาวใต้มาเยอะเลยนะพี่นะเมื่อวานนะ
สิบ เซียนนะครับรุ่น Hilux Revo นะครับเบอร์
เชียร์พี่เพียบ เลยเขาเชียร์
สิบแปด ครับ
ไหลยังไงพี่
กิติศักดิ์เอี่ยมมีกับนภัสกรผสมการ
ปวดดูแล้ว
ฝากเชียร์นะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
เบาๆพี่เบาๆ วันสุดท้ายแล้ว
หมายเลข สิบแปด driver คือกิตติศักดิ์เอี่ยมมีกับ co-driver นภัสกรผสมการครับจากทีม บี เอ็น ที Racing Profender แกสซี่ สี่คูณสี่ ลาวินอล เจ แอล Off Road ครับ
โอ้โห สุดยอดครับ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับอ่าขอบคุณครับ